โอ้ what's up guys ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม ROV ในช่องบ้าประการเกมเมอร์นะครับ ตอนนี้ Murad ได้เข้ามาแล้วนะครับ สิ่งที่ทุกคนใฝ่ฝันที่อยากครอบครอง Murad assassin ที่โหดเก่งทั้งเหี้ยนะครับ เหี้ยนี่คือจีนั่นแหละครับน้องคงจะรู้กันนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นคนที่ไม่มีเงินนะครับ ผมก็ไม่มีเหมือนกัน คนที่เปย์ก็เปย์ได้นะครับ แต่ผมไม่มีเงินเปย์ไง จะอ่านให้ฟังนะครับ หน้านี้แหละ มันจะเขียนว่า Murad พร้อม skin อะไรไม่รู้อ่านไม่ออกนะครับ <laughs> assassin ระยะเวลา 25 ถึง 31 กจุดคหรือกรกฎาคมนั่นเอง ขายในราคา 1,605 เฮ้ย ไม่ใช่หรือไม่ใช่ 1,065 บาท เราไม่ขาย เราขาย 745 บาท คูปองลด 30% นะครับ เหมือนขายของเลยเนาะ กูเหมือนกูขายของเลยนะครับ ส่วนลดพิเศษได้เนื่องจากการซื้อฮีโร่พร้อม skin เป็นแพ็กเกจเท่านั้นนะครับ แล้วมันไม่ได้บอกนะครับว่าจะเปิดขายในวันที่เท่าไหร่นะครับ และเอา ชาวไทยเนี่ยช็อกกันไปเลยนะครับ ว่ามันไม่ขายอ่ะ แล้วผมมีข้อแก้นะครับว่าจะทำยังไงให้ ซื้อได้ครอบครองได้เล่นได้นะครับ มันบอกว่ามันไม่ให้ซื้อใช่ไหมแล้วก็เนี่ยมันจะมีหีบรูน Murad นะครับ ชื่ออะไรไม่รู้ช่างมันเถอะครับแต่ชื่อผมจะเรียกว่า Murad เนาะราคา15คูปองลุ้นรับอะไรประมาณนั้นแหละครับเพราะว่าทุกแล้วมันก็ไม่มีกล่องให้เปิด20บาทด้วยไงใช่ไหมทุกตัวมันจะมีกล่อง20บาทให้เปิดนะครับแต่ตัวนี้ไม่มีครับ แล้วฮีโร่ครับ ฟังดีๆนะครับมันจะไม่ขายเป็นเงินนะครับผมก็โคตร โอ้โหแม่ง fail สัสๆช็อกแม่งเลยคลิปนี้หยาบเต็มๆอ่ะแบบว่าเครียดโคตรๆอ่ะดูครับ Murad โอเค Murad ขาย690คูปองและจะไม่ขายเป็นเงินนะครับ แต่วิธีที่วันนี้ผมจะให้ทุกท่านมาครอบครองเนี่ยก็จะมีอีกหนึ่งวิธีนะครับก็ มันมีหลายวิธีแหละแล้วแต่ท่านนะครับวิธีที่คนต้องพยายามแต่ไม่ใช้เงินนะครับใช้ความพยายามของคุณนะครับวันนี้ผมจะมาบอกวิธีนี้เลย ก็นะครับมันก็ดีนะ แต่มันจะมีอะไรบางอย่างนั่นแหละประมาณนั้นคุณก็ต้องไป นั่นแหละช่างมัน ก็ผมจะบอกวิธีเลยแล้วกันนะครับว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวตัดเข้าไปในอีกหนึ่งคลิปเลยที่ผมอัดล่วงหน้าไว้ไป กลับมาแล้วนะครับสำหรับการที่ผมจะบอกนะครับว่าซื้อ Murad เนี่ยมันซื้อได้ยังไงใช้ความพยายามยังไงนะครับ ไม่รอรีรอช้าเลยก็เข้าไปที่ตัวละคร Murad เลยนะครับ เพราะว่าเซิร์ฟเนี่ยคงจะรู้ว่ามันเป็นเซิร์ฟอะไรนะครับเซิร์ฟจีนนี่เองนะครับเซิร์ฟจีน นะครับนี่นะครับ Murad ขาย 18,888 บาท และคูปองยังขายเป็น 490 คูปองไม่เหมือนไทยครับไทยขาย 690 คูปองและไทยยังไม่ขายเป็นเหรียญด้วยนะครับ ดูความเทพของมันนะครับ ดูความเทพ skill อาจไม่โหดแต่ดูความเท่ skin ความเท่ของมันนะครับ ผมอาจจะพูดผิดเพี้ยนไปบ้างหรือพูดไม่ดังซื้อเลยละกัน ไม่สนกดแม่ง โอ้โห ผมได้ Murad มาครอบครองแล้วครับ และไอหัวขวยนี่มันแกล้งกูทำไมเนี่ย เราผมจะไม่พูดชื่อมันก็แล้วกันนะครับ เพราะมันแกล้งผมในตอนนี้มันแกล้งผม มันอยู่ข้างๆผมเนี่ยครับ โอเค เราจะกดแชะเราก็จะกดแคปไปในโทรศัพท์ก่อนนะครับ แล้วก็กดออก แล้วก็แคปอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อให้ความสวยงาม นี่นะครับคือการซื้อ Murad นะครับ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับทำได้จริงนะครับ